7 ข้อดีนะครับผมของการทำงานระเบียงสระว่ายน้ำแบบตั้งพื้นนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับข้อที่1นะครับถ้าเราทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นนะครับเราจะไม่ต้องขุดดินนะครับเพราะว่าการขุดดินเนี่ยมันจะทำให้เราเสียพื้นดินนะครับผมของที่บ้านไปนะครับแล้วก็การขุดดินเนี่ยทำให้นะครับทัศนียภาพในบ้านสมมติถ้าปลูกหญ้าข้างหน้าครับขุดแล้วเนี่ยมันต้องมีการย้ายดินออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งรถขนดินนะครับรถ6ล้อเนี่ยรถดำเนี่ยมาใส่ดินเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามหญ้าหน้าบ้านหรือบริเวณรอบบ้านเนี่ยเละแน่นอนนะครับเปลืองงบประมาณกว่าแบบตั้งพื้นด้วยนะครับข้อที่2นะครับผมดูแลง่ายนะครับถ้าเราทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นเนี่ยก็คือมันจะยกสูงใช่ไหมครับแล้วเราสามารถนะครับทำห้องเครื่องกรองนะครับเพื่อที่จะเข้าไป service เปิดแบบนี้ง่ายๆเลยไม่ต้องมุดลงไปนะครับเนี่ยครับ เดินตามผมมาเลยนะครับคือเครื่องกรองเนี่ยเราต้อง service เขาทำความสะอาดเขาเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำแบบตั้งพื้นเห็นไหมครับเราก็จะเดินลงมาง่ายนะครับแล้วก็ดูแลเจ้าเครื่องกรองเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับเนี่ยครับทางที่ดีนะครับก็ควรยก step นะครับผมพื้นที่วางเครื่องกรองเนี่ยขึ้นมาสัก 20-30 เซนเพื่อ ป้องกันน้ำท่วมหรือว่าน้ำที่แบบล้นออกมาเนี่ยจะได้ไม่ท่วมตัวเครื่องกรองนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับผมไม่ต้องกลัวน้ำนะครับท่วมนะครับผมถ้าเราขุดลงไปเนี่ยเราต้องมีบ่อพักมีไดโว่ดูดน้ำระบายน้ำทิ้งออกไปอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าตั้งบนพื้นนะครับนี่ครับไม่ต้องทำห้องไดโว่เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมด้วยนะครับผมเพราะว่าถึงน้ำจะเข้ามาเนี่ยฝนตกหนักๆเนี่ยมันก็จะมีระบายออกไปได้เองนะครับเพราะว่าเราตั้งอยู่บนพื้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับควรจะทำบ่อพักก็คือบ่อระบายน้ำนะครับไว้ด้วยนะครับอย่างที่เนี่ยเราก็ทำไว้ตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยไหมครับเห็นไหมครับ ก็คือจะเป็น บ่อพักนะครับเพื่อจะระบายน้ำออกไปข้างนอกอีกทีนะครับข้อที่4นะครับผมก็คือป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะครับซึ่งถ้าเราขุดลงไปเนี่ยมันจะต่ำเสมอกับพื้นใช่ไหมครับสัตว์เลื้อยคลานก็สามารถ เข้าไปได้ง่ายนะครับถ้าบ้านไหนมีงูเยอะหรือว่าแบบมีตัววรนุชนะครับเยอะมันก็แบบปีนขึ้นไปได้ง่ายแต่ถ้าทำแบบตั้งพื้นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันปีนเข้าไปไม่ได้นะครับปีนถึงปีนได้ก็ปีนยากนะครับผมอันเนี้ยก็สำคัญนะครับผมป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะครับเข้าไปเล่นในสระโดยที่เราไม่ได้รับเชิญนะครับข้อที่5นะครับผมถ้าทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นเนี่ยจะเห็นวิวสวยเลยนะครับผมถ้ายืนข้างบนนี้นะครับก็จะมองเห็นทั้งหมดเลยนะครับถ้ามุดอยู่บ้านลูกค้าอยู่แบบเป็นเนินเขานะครับผมหรือว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นวิวเนี่ย ตั้งบนพื้นนะครับมันก็จะสูงแล้วก็มองเห็นวิวสวยเลยนะครับข้อที่6นะครับถ้าทำงานระเบียงแบบตั้งพื้นเราจะเวลาเล่นน้ำนะครับข้างในสระเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวตรงนี้เป็นถนนนะครับอย่างเนี้ยที่เนี่ยครับคนเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่ารถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะไม่เห็นเรานะครับเล่นอยู่ข้างในสระเพราะว่าตัวงานระเบียงขอบงานระเบียงก็จะบังให้นะครับอันนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวขึ้นมานะครับข้อที่7นะครับข้อสุดท้ายนะครับถ้าเป็นสระ intex นะครับแบบนี้นะครับผมมันเป็นสระสำเร็จรูปสามารถพับเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับก็ถ้าเป็นแบบขุดเนี่ยเราก็ต้องรื้อออกแล้วต้องถมดินด้วยนะครับผมให้กลับมาแล้วซึ่งเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วก็ยุ่งยากด้วยนะครับผมท่านใดนะครับผมอยากดูสระตัวอย่างนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมมาเรียนเชิญเข้ามาที่นี่เลยนะครับผมที่ ร้าน Family Pool Day ของเรานะครับอยู่แถวลาดกระบังนะครับ แล้วก็มาชมสระตัวอย่างมาลองเล่นก็ได้นะครับ ชุดว่ายน้ำมาลองทดลองเล่นได้เลย เราจะได้สัมผัสถึงพื้นผิวของสระว่าเป็นยังไงนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับผมสาระดีๆเกี่ยวกับสระน้ำ intex นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใน YouTube กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ